อ่าสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี นะผมนะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามา ปั่นนะครับปั่นนาตมหน้าน้ำนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ พายุเข้านะครับ ทงไหนก็สภาพเป็นสีเบิดนะครับผู้ใดปั่นเสื้อหลาเนี่ยนะครับ พายุเข้า มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็มาเก็บงานนะครับนี่ก็เป็นธงที่ผมได้ไถ ตัดไถตัดไล่ตัดไปที่ลงไว้ในคลิปก่อนๆอยู่นะครับ เพิ่นก็ให้มาปั่นอีก ปั่นอีกรอบนึงนะครับ ปั่นนี่คือปั่นเฮากันน้ำหวานๆนะครับบาดนี้มือมือนะครับก็สิมาปั่นอีกรอบนึงปั่นหวานนะครับ เพิ่น มักไถมักปั่นหลายรอบพี่น้องนะครับ <laughs> ก็ดีเฮานะครับแต่ว่าก็ รอบบางอันเพิ่นได้ไถตัดก็สิยากแน่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิปั่นเก็บมุมเก็บขอบแล้วก่อนนะพี่น้องนะครับ ถ้ามีน้ำที่ หลายแน่หน่อยเลี้ยงง่าย หน้าน้ำหน้าตมนี่ต้องเลี้ยงหาใส่ดาวบนเฮือนไปนั่งนะพี่น้องนะ ปล่อยลงเลยนี่บ่ได้นะ พลังมองกระต่ำลังมองกระสูงครับ นี่ก็ปั่นเกียร์ให้หนึ่งนะพี่น้องครับ เดี๋ยวเก็บมุม เก็บมุมเก็บของมาแล้วล่ะก็สิแล่น คนเดือดเดียวได้ครับ ยังไงนะ พื้นกับว่าปั่นห้องนี้คือเขานะ ปั่นพื้นที่บ้านเขานะ เพิ่นมาปั่นรอบแรกซะก่อน มองไหนเป็นขีดผมน้อยๆนี่นี่ครับคือจังมองนี่นะครับ ตัดยากนะครับ มองไหนน้ำไม่ไหลนี่คือจังช่วงกลางๆทีนะครับนี่นะครับกลางให้นี่ แลนลงๆก้มลงๆพี่น้องนะครับ <laughs> นี่ก็ปั่นอยู่ที่ปั่นเกียร์ให้นึงนะครับ รอบเครื่องอยู่ที่พันห้านะครับ การปั่นน้ำนะครับสำหรับนา เข้า เข้านาระบบเปิดนี่นะครับ ใส่งานแล้วนี่ต้องล่างนะพี่น้องนะครั ผมลองมาล้างมือหนึ่งนี่เรียบร้อยนะครับในคลิปที่ผมได้ลงไว้นะ ผมใส่ มันเบิดมือนะมือนั่นนะบาดนี้ผมเปล่านะ มือนั้นเรื่องงาน ที่เลี้ยงแหน่ยังมือเศร้ามานะผมไม่ได้ล้างนะไม่ได้ล้างไม่ได้ ล้างน้ำร้อนน้ำยางมันออกน้ำเผามันออกนะ เรียบร้อยเลยนะ เสียเงิน พันกว่าบาทนะ สิ้นหัวนะ แลนผีแลนลงนี่นะ ถ้าปั้นหน้าน้ำหน้าตรงนี้ผมจะค่อยใส่เกียร์โล่นะ ผมจะใส่ในเกียร์ให้นึงนะ หรือให้สองนะพี่น้องครับ แต่มีน้ำแน่นี่คือน้ำให้สองเลยนะแล้วก็ผมมีหยาน้ำนะ ผมก็เรียนลงนะลวงดีนะพี่น้องแต่เกียร์โล่นี่มันจะดึงนะรถจะดึงเพราะมันเป็นเกียร์ เป็นเกียร์สโลว์มันเกียร์ซ่านะพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งสภาพนะครับ บรรยากาศปั่นหน้าน้ำหน้าตมนะพี่น้องนะ <laughs> ปั่นสบายนะปั่นได้สบายนะเจ้า นิวแลนด์ของเรานะ สามจุดห้าศูนย์นะ รถบอมีโหลดมีหยังนะ เดี๋ยว เก็บมุมทางใส่มันแล้วอีกนะ เสียแลนเกียร์เดียวครับ เดี๋ยวไทยเบิ้งเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวว่าเลี้ยวให้พี่น้อง ตรงนี้ไถก็ไถสองรอบนะครับ ปั้นก็ปั้นสองรอบพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะมีเรื่องที่บอกพี่น้องฟังนะครับ ประมาณว่านะ ปีที่แล้วนะครับเพิ่นได้จ้างรถผมนะครับ บานมันก็บอกจ้างรถผมปั่นตมจังซี่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นเป็นพี่น้องกันนี่แล้วนะแต่ว่า ปีนี้เพิ่นบอกเพิ่นก็รับปากในปีที่แล้วเพิ่นก็รับปากเฮาว่าสิเอารถเฮานะพี่น้องนะครับ บาดนี้เพิ่นก็บอกนะครับ พี่น้องกันจังซี่ครับแต่ว่าเจ้า ผู้นี้นะครับหน้าทงนี้เพิ่นเอาผมประจำนะครับอยู่ผู้นึงนะเป็นน้องเพิ่นนะเพิ่น แล้วรถคันใหม่นะครับเพิ่นก็ตกลงกับผมผมปั่นนาตมให้ปีที่แล้วนะครับเพิ่นว่าสิเอารถ รถผมนะครับ ปีนี้นะครับแต่ว่ามันก็บ่นะครับบัดนี้นะเกิดปัญหาก็คือ คิวมันยาวนะครับคิวคน รถที่เพิ่น อ่าจ้างมาไถนะมันคิวยาวบ่มาฮอดคิวปั่นเพิ่นจักเที่ยนะครับตอนนี้น้ำสภาพน้ำก็เป็นแบบจังซี่นะครับ บัดนี้เขา ก็ต้องถ่ายคิวอีกโดนนะมันก็สิหลานะเพิ่นก็เลย มาจ้างผมก็สิประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเว้าใน คลิปต่อๆไปนะครับคลิปหน้าก็แล้วกันนะพี่น้องนะ คือเจ้าของหน้า คือทงนี้นะผม ทุกปีเพิ่นจ้างผมประจำนะบ่มีปัญหานะ มื้อเช้าเนี่ยก็โทรมาเคลียร์ผมอยู่ ให้ผมไปปั่นให้นะ รถที่มีดาว control นะพี่น้องนะมันก็สิดีจังหน่อยนะ เพราะว่าระดับมันสิ เขาตั้งระดับไป ส่ำใดมันก็สิลงลึกส่ำนั้นนะ มันก็สิได้เปรียบ รถที่บ่มีดาบ control นะพี่น้องนะ รถที่บ่มีดาบนี่ มันต้องเลี่ยงผานแล้วก็มันระดับ มันจะเป็นคลื่นนะพี่น้องนะถ้าเลี่ยงผานบ่เสมอนะครับ ก็ปั่นหน้าน้ำหน้าตมจังซี่นะครับ ถ้ามีดาบนี่ระดับมันสิเสมอเป๊ะนะพี่น้องครับ เลี่ยงผานลงต่ำปานใดนะ ลงบ่เสมอปานใดมันก็สิยั่งอยู่ส่ำนั้นนะเขาตั้งไว้นะครับ ความลึกความสูงมันสิยั่งอยู่ตามระดับที่เขา ตั้งดาบไว้นะครับ นี่เป็นข้อได้เปรียบนะครับของรถที่มีดาบ control นะครับ คือเจ้านี่คนแรกคันนี้นะครับ มีดาบ control นะครับ ตั้งไปเลยนะครับ เนี่ย รอบพิธีพันสี่กับพันห้านะครับ เก็บมุมแล้วเบิดแล้วนะครับ ที่นี่จัดไปเลยนะครับ ดีบเลยพี่น้องดีบอย่างเดียว <laughs> อย่างสำคัญนะผมได้บอกประจำนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ กดเบรกเลยนะครับ น้ำทีเดียวนะครับ เลี้ยวข้างใดเลี้ยวข้างนั้นนะครับ ตีวงเดียวว่ามันรถแมคโครพี่น้องครับ นี่คือผมไม่ได้เรียกผ่านนะครับ ตั้งดาบไปแล้วก็ตั้งตัว อ่า ยกคือผ่านนะครับตั้งไปเลยนะครับ ไว้เลยพี่น้องมาดิ ใส่คันเร่งมือไปนำนะครับ แต่น้ำแนวนี้ของมักเลยนะครับ เจ้าของหน้าเพิ่นมาเขาไปทาเด้อพี่น้อง <laughs> เดินปั่นอีกรอบสองนะครับ เกี่ยวจ่อๆกันสบายนะพี่น้อง ปั่นหน้าน้ำหน้าตมให้งามปั่นให้งามก็บ่งามหรอกพี่น้องนะครับ นี่คือปั่นยางชิวๆนะพี่น้อง บ่ได้ใส่กำลังรถหลายนะครับ เพราะว่ามีน้ำหลายพี่น้องครับ หลานเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินบรมนะครับ ถ้าเป็นดินเหลืองๆยังอันตรายพี่น้องนะครับ ถ้าเห็นดินก้อนขี้ไถที่เหลืองอย่าไปใกล้นะ ลมนะครับ ก่อนผมก็เกือบบ่รอดด้วยกันนะ ฟังเสียงรถนะครับเสียงรอบเครื่องนะครับ มันเบาๆชิวๆนะพี่น้องครับขนาดไม่ได้เรียงผ่านนะตั้งไว้เลยนะครับ เอาไปในเบื้องอีกจังรอบนะครับ มองได้มีน้ำนี่ ปั่นงามอยู่นะครับนี่บ่มีห้อยนะครับมีตัวมันสิไหลไปใส่กันนะครับ ปั่นไรละสองร้อยสิบเก้านะครับ หน้าน้ำหน้าแห้งเลยนะครับ เดี๋ยวนี้พี่ผมนะครับไถแพงกว่าหมู่แล้วนะครับไถปั่นแพงกว่าหมู่ ไถปั่นหาร้อยนะครับพี่น้องนะครับ ท่านอื่นนี่ก็จะเอา ไถนี่สองร้อยเก้าสองร้อยสามสิบนะพี่น้องนะครับเราปั่นสองร้อยสิบอยู่นะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะไว้สักนี้นะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะพี่น้องนะครับ มีเรื่องเราสู่พี่น้องฟังนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้สักนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ